ศูนย์วัฒนธรรม4ภาค เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมของไทย ที่รวมทั้งการแต่งกายของแต่ละภาคและอาหารในแต่ละภาค ในการจัดศูนย์ในครั้งนี้ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของไทยให้คงอยู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ในศูนย์ของเรานั้นจะสังเกตได้ง่ายจากบ้านทรงไทย ภายในบ้านเรือนไทยของแต่ละภาคก็จะเต็มไปด้วยอาหารและการแต่งกายประจำของแต่ละภาค ศูนย์วัฒนธรรม4ภาคของเรามีความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย เรียนรู้วิถีพอเพียงดั้งเดิมมาจนถึงยุคปัจจุบัน และในการเดินทางสู่ศูนย์วัฒนธรรม4ภาคนั้น ศูนย์วัฒนธรรม4ภาคตั้งอยู่ติดถนนบางนาตราด กิโลเมตรที่ 47 โดยมีสัญลักษณ์เป็นรูปเรือนไทย เพื่อบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละภาค โดยที่ทางเข้าศูนย์ของเรายังอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ด้วยการต้อนรับทุกคนด้วยธรรมชาติและสายน้ำที่ร่มรื่น และสิ่งแรกที่ทุกท่านจะได้พบสำหรับการเข้าเยี่ยมชมศูนย์วัฒนธรรม4ภาคของเรานั้น คือสถานที่รับรองสำหรับผู้ที่มาติดต่อเข้าชมศูนย์ และภายในศูนย์ทุกท่านจะได้พบกับเรือนไทยทั้ง4ภาค ได้แก่ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน และภาคใต้ ภายในตัวของเรือนไทยในแต่ละภาค ทุกท่านจะได้พบทั้งการแต่งกายและอาหารประจำภาค และหากทุกท่านสนใจที่จะสัมผัสกับบรรยากาศแบบไทยๆ หรือต้องการศึกษาเอกลักษณ์ของแต่ละภาค ขอเชิญทุกท่านมาชมด้วยตัวของท่านเอง ศูนย์ของเราเปิดบริการทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และศูนย์วัฒนธรรม4ภาค ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมวิดีโอ การแนะนำศูนย์วัฒนธรรม4ภาคในครั้งนี้ด้วยค่ะ